One, two, three, and.
สวัสดีค่ะ ก็ถึงเดือนตุลาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่แล้วนะคะ สำหรับเดือนตุลาคมนั้นนะคะ ก็มีวันสำคัญดังต่อไปนี้ค่ะ วันที่หนึ่งตุลาคม วันผู้สูงอายุสากล แล้วก็เป็นวันยิ้มโลกด้วยค่ะ วันที่ห้าตุลาคม วันสารทไทย วันที่หกตุลาคม เทศกาลกินเจค่ะค่ะ เทศกาลกินเจนะคะ ก็จัดตั้งแต่วันที่หกตุลาคมนะคะ จนกระทั่งถึงวันที่สิบสี่ตุลาคมค่ะ วันที่แปดตุลาคม วันคล้ายวันประสูติพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ค่ะ วันที่เก้าตุลาคม วันไปรษณีย์โลก วันที่สิบสามตุลาคม วันคล้ายวันสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ วันที่สิบเจ็ดตุลาคม วันตำรวจ วันที่ยี่สิบตุลาคม วันออกพรรษานะคะ วันที่ยี่สิบเอ็ดตุลาคม วันพยาบาลแห่งชาติ แล้วก็เป็นวันรักต้นไม้ประจำปีของชาติด้วยค่ะ อีกทั้งยังเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จย่าค่ะ วันที่ยี่สิบสามตุลาคม วันปิยมหาราช วันที่ยี่สิบสี่ตุลาคม วันสหประชาชาติ วันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมนะคะ ซึ่งเป็นวันสิ้นเดือนนะคะ ก็จะเป็นวันออมแห่งชาติค่ะ แล้วก็เป็นวันฮาโลวีนค่ะค่ะ เดือนตุลาคมก็เป็นอีกเดือนหนึ่งนะคะ ที่มีวันสำคัญเยอะมากๆค่ะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ